ผู้ชม FC พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกๆท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า เกมนี้ให้ชื่อตอนว่า เบี้ยสู้เม็ดได้ไหมนะครับจับคู่มาเจอกับท่าน223 2233 แมนนะครับ ผู้ที่มีเรตติ้ง 1,392 คะแนน เป็นหมากสีขาวเปิดด้วยม้าโยงขวานะครับ ส่วนไก่เก้าฟ้านะครับก็วันนี้ก็มาด้วย ID นะครับ ไก่ฟ้าจ๋านะครับ เรตติ้ง 1,858 คะแนนเป็น ID เก่านะครับ คือเครื่องมือทำคลิปนะครับ เครื่องเก่านะครับ ก็มีปัญหานะครับ แบตเตอรี่เสื่อมนะครับ ไม่สามารถทำคลิปได้นะครับ ก็เลยเอาเครื่องนะครับ เครื่องนี้มาทำนะครับ ซึ่งเครื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะช้าพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆท่านผู้ชมนะครับ รอนานนะครับก็เลยต้องใช้เครื่องนี้มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ จังหวะนี้นะครับ ก็คู่ต่อสู้ต้องการกินเม็ดเรานะครับเราก็สวนกันไปเลยนะครับ ต่างคนต่างสวนขึ้นไปนะครับ มาดูตัวหมากกันแล้วนะครับ ก็เป็นเม็ดสู้เบี้ยนะครับ แต่เราได้เปรียบตรงที่ว่า <coughs> เบี้ยคู่ครับ ช่วงกลางกระดานนะครับ จุด center นะครับ เราค่อนข้างที่จะได้เปรียบ แล้วก็มีเบี้ยโครงสร้างหน้าเบี้ยนะครับ ทางด้านปีกซ้ายของเรานะครับ มีเบี้ยเสริมนะครับจังหวะนี้ก็เสริมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ คู่ต่อสู้นำเรือมาในตำแหน่งนี้นะครับ จะทำอะไรเอ่ยนะครับ ปักโคนขึ้นไปครับนะครับ ต้องการที่จะบุกนะครับคู่ต่อสู้จะทำยังไงต่อครับในตำแหน่งนี้ วันนี้ก็ไม่ได้ทำงานนะครับ เจ้านายไม่ได้ใช้งานก็อยู่ที่บ้านครับ จะมาจับกินเบี้ยเรานะครับ ก็นำเรือไปผูกนะครับ คู่ต่อสู้ถอยคนกลับไปแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยคู่ต่อสู้จะเป็นเบี้ยซ้อนนะครับ ในตำแหน่งต่อไปในอนาคตคู่ต่อสู้ก็จะแทงเบี้ยนะครับ เบี้ยที่ตำแหน่งคอควาย3มาคอควาย4นะครับ มาคอควาย4ไล่โคนเราจะมีปัญหาถอยหลังกลับไม่ได้นะครับ ตำแหน่งนี้เราใช้ม้าขึ้นไปครับ ยกไปอยู่ในตำแหน่งของม้าซ้ายนะครับคู่ต่อสู้ไล่โคนจริงๆครับก็ไหลโคนขึ้นไปต่อโคนเลยนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้กินเข้ามาแล้ว เราจะใช้ม้ากินหรือใช้เบี้ยกินนะครับ แต่ตอนนี้เราก็นิ่งๆไว้ก่อนครับช้าๆได้พระเล่มงามครับ แทงเบี้ยริมไปครับ คู่ต่อสู้ ถอยม้าครับถอยม้ามาทำอะไรเอ่ยแทงเบี้ยขึ้นไปครับใช้เบี้ย2ตัวนะครับทางด้านปีกขวาคุมเบี้ย3ตัว นะครับดีที่สุดของคู่ต่อสู้ก็น่าจะระเบิดนะครับ ระเบิดมาแน่ๆนะครับแต่ตอนนี้ คู่ต่อสู้หมุนม้ามาในตำแหน่งนี้จะทำอะไรไม่ทราบนะครับ หมากอ่อนซ้อนเรือครับยกเรือขึ้นไป1ตาเดินนะครับแต่เรายังไม่บ่งบอกนะครับว่าเราจะซ้อนเรือที่ตำแหน่งใดนะครับ ต้องดูเรือตัวซ้ายครับเรือตัวซ้าย จังหวะต่อไปครับคู่ต่อสู้ใช้โคนกินขึ้นมาครับถ้าเราใช้เบี้ยกิน ดันโคนเราต้องยัดโคน ต้องเสียโคนแลกเบี้ยแลกเม็ดอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เป็นรองอยู่แล้วครับใช่ไหมกินดีกว่านะครับ เป็นรองสักหมากนะครับ ต่อไป ตาคู่ของ ตาของคู่ต่อสู้เดินยกมาขึ้นมาแล้วนะครับมาจับกินเบี้ยจับเบี้ยไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ระเบิดเบี้ยขึ้นไปทางด้านปีกซ้ายขึ้นไปปู3ขึ้นไปนะครับ ท่าน2 2 3 3แมนส์นะครับก็ค่อนข้างที่จะเดินเหนียวแน่นพอสมควรนะครับ เรตติ้งในแอปนี้นะครับของไก่เก้าฟ้านะครับเคยทำสูงสุดอยู่ที่ 2,000 กว่าๆนะครับ แต่ว่าจะ จับคู่หาคู่ยากมากนะครับตำแหน่งนี้คู่ต่อสู้ระเบิดเบี้ยขึ้นมาแล้วนะครับก็เอาเบี้ยริมกินขึ้นไปครับ คู่ต่อสู้กินตอบเรากินเรือครับเราเสียคลองเรือไปแล้วนะครับกินเบี้ยต่อไปครับ คู่ต่อสู้รุกก็หลบไปอยู่ข้างโคนนะครับ แทงเบี้ยมาแบบนี้ก็แทงเบี้ยสวนขึ้นไปครับนะครับทำลายเม็ดนะครับเม็ดจะหนีไหมไม่หนีนะครับถ้ากินแล้วเขาก็จะมีแท่นนะครับ ตอนนี้ก็ถอยม้าเข้ามาก่อนนะครับจังหวะนี้เราจะนำเบี้ยนะครับรุกกินม้านะครับ แล้วก็จับกินเบี้ยในตัวครับก็เป็นจังหวะทีเดินนะครับ แลกกันไปคนละตัวครับ ตำแหน่งนี้เรากินเม็ดก่อนแล้วรุกไม่ดี แทงเบี้ยรุกก่อนละครับ แทงเบี้ยรุกขุนหนีแล้วเราค่อยกินเบี้ยนะครับถ้าเม็ดหนีมาเราค่อยหงายเบี้ยนะครับ ได้เล่นครับนะครับรุกปักเป็นหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันจังหวะนี้ใช้ม้ากินครับม้ากินเราขู่จะกินเม็ดฟรีคู่ต่อสู้หนีเม็ดครับ หนีเม็ดแบบนี้ได้จังหวะทีรุกนะครับ หงายเบี้ยรุกเม็ดกินกินรุก ขุนขึ้นถอยเบี้ยกลับโอเคจัดไปครับลุกปักอีกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันเหมือนเดิมครับลุกอีกหนึ่งทีครับ คู่ต่อสู้ต้องจับหมุนจับหมุนจับขุนนะครับ แต่เวลาไปเล่นกระดานจริงกันก็จับหมุนจับหมุนนะครับหมุนขุนไปก่อนนะครับ ตำแหน่งนี้เราก็ใช้เบี้ยหงายครับถอยกลับมาผูกกันไว้ นะครับก็ สรุปแล้วตอนนี้ก็เป็นต่อเบี้ยหงาย1ตัว เม็ดสู้เบี้ยได้ไหมนะครับก็สู้ไปแล้วนะครับสุดท้ายเม็ดของคู่ต่อสู้ก็ต้องพลีชีพนะครับ ต่อเบี้ยคว่ำของเรานะครับ ต่อเบี้ยคว่ำเบี้ย คว่ำที่ ติดยศนะครับว่ากันไปครับจังหวะนี้นำเรือไปจับกินม้า ม้าของคู่ต่อสู้มีปัญหานำเรือไปผูกนะครับ ก็พยายามนะครับพยายามที่จะ สร้างจังหวะทีเดินนะครับ <coughs> ทำให้คู่ต่อสู้ต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลา นะครับ โคนของคู่ต่อสู้ถ้ามุดขึ้นมาได้เนี่ยเรามีปัญหามากนะครับ จะทำอย่างไรดี จังหวะนี้ หมุนม้ากลับมา นำเรือมาจับกินโคนก่อนครับ ถ้าโคนขึ้นมา เรายกม้าขึ้นไปครับทางด้านปีกขวานะครับ ยืนคู่กันไปเลยนะครับม้าคู่นะครับ อ้าวคู่ต่อสู้กลัวเราจะนำเรือไปรุกนะครับให้ตก8นะครับ ถอยโคนกลับมาแล้ว คู่ต่อสู้เน้นแนวป้องกันซะมากกว่านะครับ ก็น่าจะเป็นทรงหาเสมอถ้าบุกขึ้นมาเมื่อกี้ก็เราก็มีปัญหาเหมือนกันจังหวะนี้ตอนนี้ ระเบิดเบี้ยริม รอยเบี้ยริมก็ยังไม่ดีนะครับ ดันโคนขึ้นไปครับอยู่ตากดไปเลยนะครับ ยอมเสียตารุก1ตา เสีย2ตา หลบ ดีที่สุดนะครับนำโคนขึ้นไปนะครับสกัดโคนของคู่ต่อสู้นะครับ เราจะไปลุมกินขุนนะครับประมาณนี้นะครับคู่ต่อสู้จะยอมกับเราหรือเปล่านะครับ ก็ว่ากันไปครับ คู่ต่อสู้นำม้ามารุกปัก1ดอกนะครับหลบมาครับหลบแล้วหลบอีกนะครับ พยายามหลบไม่ให้ติดตารุกของม้าครับคู่ต่อสู้ถอยม้ากลับมาก็ป้องกันไว้ก่อนครับ นำเรือนะครับมาป้องกัน คู่ต่อสู้จะเอายังไงต่อมาไล่เรือ เรือเราก็ต้องหนีครับ หนีไปจับม้า ประมาณว่าบังคับให้คู่ต่อสู้ต้องเดินม้านะครับถ้าเดินเรือม้าก็จะขาด ก็พยายามตรึงกำลังไว้ก่อนนะครับตรึงกำลังไว้ก่อนขุนมาแบบนี้จะนำคนมาต่อหรือเปล่าคนต่อไม่ได้ครับกินฟรีนะครับ รายการของไก่เก้าฟ้านะครับก็เป็นรายการเล่นไปบ่นไปนะครับ เอาไงต่อขยับเรือมาหนึ่งตาครับ นำเรือออกคลองเนาะ ออกไม่ได้ครับม้ามาไล่ก็ต้องจับกินกันหน่อยครับทำให้ม้าของสีขาวมีปัญหาอีกแล้วนะครับ พยายามจะเอาจังหวะทีเดินคู่ต่อสู้ก็พยายามสร้างทีเดินเหมือนกันครับ หลบขุนไม่ดีนี่มีม้ารุกซ้ำนะครับรุกซ้ำรุกซ้อนไม่ดีครับถอยกลับมาตรงๆนะครับไม่ให้ติดตาของม้านะครับคู่ต่อสู้เขาพยายามครับยกม้ามาอีกครับ จะกลับไปรุกเราทางด้านปีกซ้ายทางนั้นเรากดเลยครับ กดกินโคนโดนรุก ขยับมาทางขวาครับ นะครับ โคนแรกโคนกิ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 นโดนรุกกินม้าฟรีเรียบร้อยนะครับ จบข่าวแล้วครับ หลบมาครับนะครับไม่งั้นโดนศอกกลับนะครับ จบข่าวโรงเรียนจีนเลยนะครับจังหวะนี้โดนจับเรือ ทำไงต่อหลบไปหนึ่งตาเดินครับ ตามมาไหมตามมาจริงๆครับนี่ตามติดคิดตังจริงๆนะครับ นำเรือมาผูกม้าครับ จะรอจังหวะนะครับ ขอประทานอภัยนะครับถ้ามีจังหวะนะครับก็ ตารุกนะครับนำม้าไปรุกนะครับแล้วก็อาจจะได้กินม้าฟรีทางด้านปีกซ้ายครับก็เป็นแผนการเล็กๆน้อยๆนะครับ หวังไว้ลึกๆเผื่อคู่ต่อสู้พลาดนะครับ จังหวะต่อไปครับสีขาวใช้ม้ายกมาตำแหน่งนี้จะนำ ม้ามารุกเราอีกแล้ว ถ้างั้นเราไม่ให้ม้ามีประสิทธิภาพนะครับยกม้าไปบังนะครับบังคองเรือนะครับ ทำให้อานุภาพของม้านะครับ ถ้ารุกเราก็แลกม้ากันได้ไหม แลกม้ากัน นำขุนไปผูกเบี้ยแล้วเราไปตีหลังบ้านนะครับประมาณนี้นะครับ ว่ากันไปครับ ก็คิดแนวทางไว้คร่าวๆนะครับ เรามาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะทำยังไงต่อในตำแหน่งนี้ครับ 1,300 นะครับ กว่าเกือบ400นะครับ 1,390 92 คะแนนครับโดนรุกครับโดนรุกเอ้ารุกแล้วรุกอีกนะครับ ก็กวนดีจริงๆนะครับเอาไงดี ขยับไปกินม้าเลยไหม ขยับขุนไปกินม้าครับนะครับ เน่า ไหนเป็นงั้นครับ เอาเรือมารุกก็โดนบังคับครับคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปเลยนะครับน่าจะเผลอเรอนะครับ เดินเพลินไปหน่อยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าทาง ช่อง YouTube นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้า สวัสดีโชคดีมีชัยทุกท่านครับ